เอาละค่ะปิดท้ายสำหรับทั้งสองท่านวันนี้ไปดูสรุปข่าวรอบวันกันบ้างโดยเฉพาะประเด็นที่ตอนนี้มากกว่า 5 วัดในพื้นที่ย่านตลิ่งชันถูกคนร้ายเข้าไปขโมยเงินขโมยตู้บริจาคของวัดค่ะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นความทุกข์ของเจ้าอาวาสเลยนะคะที่ต้องร้องเรียนผ่านมาทางสถานีข่าว TNN24 นะคะว่าถูกมิจฉาชีพแฝงตัวทำทีมาไหว้พระนะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไปงัดตู้บริจาคของวัดอินทราวาสย่านตลิ่งชันล่าสุดนะคะตำรวจก็ออกหมายจับแล้วค่ะเราจะไปติดตามประเด็นนี้รวมไปถึงประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจในสรุปข่าวรอบวันกันค่ะ
พระสำราญเดชคุโนเจ้าอาวาสวัดอินทราวาสย่านตลิ่งชันร้องเรียนสถานีข่าว TNN24 นำหลักฐานภาพวงจรปิดขณะมิจฉาชีพเป็นชายหญิงอุ้มเด็กลักษณะคล้ายตุ๊กตาเข้ามาดูลาดเลาในวัดก่อนกลับมางัดตู้บริจาคที่วิหารในช่วงที่พระออกไปบิณฑบาตเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาพบวัดใกล้เคียงโดนลักทรัพย์มาแล้ว 5 วัดและมีหมายจับในจังหวัดนครปฐมขณะที่ตำรวจสน.ตลิ่งชันออกหมายจับแล้วหากใครพบเบาะแสรีบแจ้งเจ้าหน้าที่โดยด่วน